สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ น้องๆ ชาว YouTube นะครับ ก็พอมาเปิดหน้างานใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับ เปิดหน้างานใหม่ พื้นที่ก็น่าจะบ่เต็มไร่นะครับ ก็ตีไปประมาณไร่หนึ่งนะครับ มันบ่เต็มไร่ดีปานใดนะครับ หน้างานมื้อนี้ก็พามาไล่ดินนะครับ นี่ บริเวณนี้นะครับ ประมาณ 19 นะครับ 19 ถึง 15 ก้าวถึงถนนนะครับ ฝั่งนี้มันสูงนะครับ สูงสุดเลยนะครับ นี่ จากแดนนี้มาเลยนะครับ จากแดนนี้มาสุดเลยนะครับ หน้างานมื้อนี้ก็รับบ่หลายนะครับ 1,500 นะครับ ตัวนี้ 1,500 เอาฝั่งนี้ลงไว้ข้างล่างนะครับ แกนั่นมันลึกนะครับ เจ้าของนาเพิ่นว่าแกนั่นมันลึก กะไถให้เพิ่นซุปีนะครับ มันก็ลึก ก็ลึกกว่ากัน ก็ลึกเติบอยู่นะครับ ก็คุยราคากันแล้ว ในราคา 1,500 นะครับ 1,500 ได้หยังแน่นะครับ ถามว่า 1,500 แพงบ่กับพื้นที่ส่ำนี้นะครับ ถ้าหลายคนก็สิว่า ถ้าคนบ่ค่อยปรับไฮ่ปรับนาก็สิว่ามัน เบิ่งมันก็ราคามันก็สิเขินๆ แน่นะครับ แต่ว่าถามว่ามันคุ้มบ่นะครับ ไปพามาเบิ่งนะครับ 1,500 ได้หยังแน่นะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ผู้ติดตามใหม่ติดตามเก่านะครับ ฝากคอมเมนต์ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ ทักทายพูดคุยกันเข้ามาได้นะครับ ได้ลงงานกันแล้วไปนะครับผม เอามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ 1,500 ได้หยังแน่นะครับ หนึ่งเลยนะครับ เอาดินนะครับ ขึ้นคันนานะครับ นี่ครับ นะครับ เอาดินขึ้นคันนา เพราะว่าถ้าเฮาเอาดินบางนี้ลงไปนะครับ มันก็ ที่นาก็สิสูงขึ้นนะ หัวแทก็สิเตี้ยลงนะครับ เพราะเขาจำเป็นต้องได้เอาคันนาขึ้นอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ประมาณครึ่งหนึ่งของคันนี้นะครับ 1,500 นะครับ ได้เอาดินขึ้นคันนาปั๊บ เอาหมู่นี้ลงไปนะครับ จับหมู่นี้ลงไป แล้วก็ไถนะครับ คือว่าปรับบวกไถ แล้วก็บวกยกคันนานะครับ 1,500 นะครับ ในราคา 1,500 นะครับ ถ้าเฮ็ดงานชั่วโมงก็ชั่วโมงละ 600 นะครับ แต่ว่าผมก็ตีถิ่มๆ ไว้ประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับ จักสิแล้วบ่แล้วก็ต้องเบิ่งที่ดินว่า ดินมันนี่ไถเข้ายาก หรือว่าเข้าง่าย เฮาก็เอาออกได้เร็วนะ ถ้าเข้ายากเฮาก็สิได้ไถหลายรอบ มันก็สิออกช้าแน่นะครับ อยู่กับ L5018 คือเก่านะครับผม นี่ครับ หน้างานมื้อนี้ก็พอได้เฮ็ดเรื่อยๆ นะครับ พอได้เฮ็ดเรื่อยๆนะครับ เมื่อวานก็หน้างานก็ อยู่ที่ 2,000 นะครับ 2,000 เคลียร์ลิงบวกปั่นคันนานะครับ เก็บรายละเอียดนิดๆหน่อยๆนะครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวจากนี้ไปเลยนะครับ เสริมขึ้น เสริมขึ้นจากนี้ไปเลยนะครับ ก็ประมาณเอา ก็จี เลยเครื่องไปจักหน่อยนะ ก็จีลื่นต้นไม้นี่ไปจักหน่อยนะครับ ก็พอได้เฮ็ดเล่นไปนะครับ หน้างานกับดินทรายก็ถือว่า ยังบ่ทันแก่นมาไหนนะครับ พอมาลองไถเบิ่งแล้วก็พอ เลิกหลายก็บ่ดีนะครับ เลิกหลายก็บ่ดี แข็งหลายก็บ่ดีนะครับ ก็เสร็จจากนี้ก็สิไป ขวมไปฝั่งนั้นนะครับ นี่เจ้าเดียวกันนะครับ แนมไปจะเห็นตอดำๆอยู่ซื่อนั่นนะครับ อยู่ระหว่างต้นไม้สองต้นนี้นะครับ นี่สองต้นสามต้นนี้ เพิ่นเจ้าของนาเพิ่นว่าให้ลากขึ้นไปข้างบนนะครับ ลากตอขึ้นไปข้างบน แต่ว่าไถได้ก็ไถเลยนะครับ แต่ว่าก็มีปรับนิดหน่อยนะครับ แต่ตัวนั้นเพิ่นว่าเฮ็ดเป็นงานชั่วโมงเอานะครับ เฮ็ดงานชั่วโมงตัวนั้น นาอยู่แถวนั้นก็ประมาณ 4 ถึง 5 ไร่นะครับ 4 ถึง 5 ไร่ เพิ่นว่า ให้เฮ็ดงานชั่วโมงเอานะครับ ตัวนั้น หม่องไหนมันเป็นโนนเป็นหยังก็ให้ยู้ลงนะครับ แต่ว่าก็เดี๋ยวไปเบิ่งหน้างานอีกเทื่อหนึ่งนะครับ เดี๋ยวสิถ่ายเบิ่ง ตัวนี้ก็คือจังที่บอกนะครับ เอาฝั่งแถวถนนนี่นะครับ ลงมา ลงมาแล้วก็ไถนะครับ ในราคา 1,500 นะครับ ตัวนี้นะครับ ในราคา 1,500 นะครับ ก็พอได้เฮ็ดเล่นผู้เดียวนะครับ น้องบ่ทันได้เอามางานก็บ่ทันได้หลาย ก็คือสิบ่หลายนะครับ แนมเบิ่งปีนี้แล้วนะครับ เพราะว่ารถก็ เขาเจ้านำบ้านเพิ่นก็ออกมาอีกคันหนึ่งนะครับ เขาเจ้าออกมาอีกคันหนึ่ง คือจังว่าครับ ก็ เพิ่นใช้บริการคันไหนก็ คันนั้นก็ได้ไถนะครับ ผู้ใดเฮ็ดดีผู้นั้นก็ได้ไถ ก็ขึ้นอยู่กับผลงานนะครับ ขึ้นอยู่กับผลงาน ขึ้นอยู่กับพี่น้องนะครับ พี่น้องใครพี่น้องมันนะครับ ก็ พอได้เฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับ ของผมปีนี้ก็เข้ามาปีที่ 6 แล้วก็ พออยู่อยู่นะครับผม ถามว่าได้อิหยังแน่ก็ ถามว่ามันจุกจิกบ่ มันก็มีแน่นะครับ รถเฮ็ดงานนะครับ รถเฮ็ดงานก็มีแน่ ก็บ่อยากให้มัน พังมันเพก็มีแต่จอดไว้อยู่บ้านนะครับ มันจั่งบ่เสียนะครับ ก็สิมาเริ่มเลยนะครับ ก็คือสิบ่มีคนถ่ายให้นะครับ เพราะว่าน้องมันก็บ่ได้มานำ มันยากเบิ่งงัวนะครับ ก็สิบ่มีคนถ่ายให้นะครับ เพราะว่าขากล้องขาหยังก็บ่ได้เอามานะครับ บ่ได้เตรียมการมา เดี๋ยวคลิปหลังสิเอาขากล้องมาถ่ายให้เบิ่งนะครับ การเฮ็ดงานว่าไล่ดินไล่ดินแบบใดนะครับ สำหรับท่านใดที่ ฮู้แล้วก็ ผ่านได้นะครับ สำหรับท่านใดที่ยังบ่ฮู้ก็ ศึกษาไว้ก็ บ่ผิดอิหยังนะครับ เพราะว่าแต่ละหม่องแต่ละบ่อนแต่ละพื้นที่ก็เฮ็ดบ่คือกันนะครับ ก็ไปประยุกต์ใช้เอานะครับ ไปประยุกต์ใช้เอานะครับ นี่นะครับ ใบก็สีเงาๆเนี่ยนะครับ นี่ ใบก็สีเงาๆเนี่ยนะครับ ตัวนี้นะครับ มันก็แตกต่างกับอีกคันหนึ่งที่อยู่นำบ้านนะครับ แตกต่างกันกับคันที่ L5018 คือกันนะครับ ที่ว่าอยู่นำบ้านนะครับ เพิ่นก็เกรด เพิ่นก็ได้เกรดได้ปรับเรื่อยคือกันนะครับ แต่ว่าใบเพิ่นมันสิ เป็นสนิมเกาะนะครับ แล้วก็ มันสิบ่ใสแบบนี้นะครับ มันก็ ขึ้นอยู่กับกลยุทธ์นะครับ ขึ้นอยู่กับกลยุทธ์ ขึ้นอยู่กับกลยุทธ์ของเฮานะครับ ก็ขึ้นอยู่กับคนมักนำนะครับ มักแบบใดก็เฮ็ดใส่แบบนั้นนะครับ มักแบบเดิมๆก็ขี่แบบเดิมๆนะครับ มักแบบแต่งก็แต่งเอานะครับ ตัวนี้ก็เพิ่งเปลี่ยนของเหลวไปนะครับ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับ นี่ครับ เปลี่ยนชุดกรอง กรองน้ำมันเครื่องนะครับ กรองน้ำมันเครื่อง กรองโซล่าล่างนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวฝาเสร็จ จุดเติมน้ำมันเครื่องนี่ครับ ก็ได้เปลี่ยนไปนะครับ กรองโซล่า แล้วก็ล้างกรองพวกนี้นะครับ ล้างกรอง มันมีเศษฝุ่นนะครับ เศษฝุ่น เวลาเขาเติมมีเศษฝุ่นแล้วก็กรองไฮนะครับ นี่ครับ ก็เพิ่งเปลี่ยนไปนะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนกรอง กรองโซล่า ล้างกรองดักฝุ่น แล้วก็กรองไฮนะครับ ก็เปลี่ยนเองอยู่บ้านนะครับ ของพวกนี้เราสามารถเปลี่ยนเองได้นะครับ เราก็ศึกษาจาก YouTube เนี่ยหยังเนี่ยนะครับ ก็มันก็บ่ถือว่ายาก ก็ประหยัดค่าแรง ประหยัดต้นทุนไปได้อีก 400-500 นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ พอไหนพอเฮ็ดได้เราก็เฮ็ดไปนะครับ พอศึกษาเอาอยู่นะครับผม ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผม จังได๋ก็เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับ พ้อกันคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวเสร็จแล้วจังได๋เดี๋ยวผมอยู่มาถ่ายเบิ่งอีกเทื่อนึง หรือว่าถ้าบ่มีเวลาถ่ายก็เดี๋ยวไปถ่ายตอนเริ่มงานแปลงใหม่ หรือว่าไปดึงตอแปลงนั้นนะครับ ก็โอเคครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นำนะครับผม ฝากคอมเมนต์ติชมเข้ามาได้นะครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ